สวัสดีแฟนบอลทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียนำโชคนั่นเองค่ะ เราไปดูผลสกอร์ของคู่เมื่อวานกันก่อนเลยนะคะ เป็นการเจอกันระหว่างฟิออเรนติน่านะคะพบกับเอเอสโรม่านั่นเองค่ะ ซึ่งจบกันไปด้วยผลสกอร์ที่ฟิออเรนติน่านะคะ ชนะไปด้วย2-0นั่นเอง ส่วนทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ เป็นการเจอกันระหว่างแอสตันวิลล่าพบกับลิเวอร์พูลนั่นเอง ซึ่งนัดนี้นะคะ แข่งที่ถิ่นของแอสตันวิลล่าค่ะ เราไปดูกันที่ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของแอสตันวิลล่ากันก่อนเลยนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการของแอสตันวิลล่านะคะ สามารถเก็บชัยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 1 นัด และแพ้ 2 นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดเลยดีกว่านะคะ สถิติในบ้าน 5 นัดล่าสุดของแอสตันวิลล่านะคะ ก็สามารถเก็บชนะมาได้แค่ 2 นัด แพ้ 3 นัดนั่นเองค่ะ ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลนะคะ สถิติ 5 นัดล่าสุดทุกรายการลิเวอร์พูลนะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ถึง 4 นัดเสมอ 1 นัดเลยทีเดียวค่ะ และสถิติ 5 นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะลิเวอร์พูลเองนะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ 4 นัด และเสมอ 1 นัดอีกเช่นกันค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลนั่นเองค่ะ เปิดราคาต่อ 1 ลูกและลูกควบลูกครึ่งค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ 2 ทีมนี้แล้วนะคะ มาลองดูการเล่นและขอใจช่วยทีมลิเวอร์พูลแล้วกันค่ะ เลยขอมั่นใจไปที่ลิเวอร์พูลนะคะ หงส์แดงจิกชัยไปครองแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะ เลือกต่อลิเวอร์พูลไปที่ 1 ลูกค่ะ มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อย 2 ประตู ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่0-2นั่นเอง ส่วนใครนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย